โชคดีมากเลยวันนี้น้องเดวิดนะคะ มาให้เห็นจะๆเลยนะคะ
เฮ้ยมอนเพื่อน
อ่ะผนังห้องนะคะ ตรงนี้ด้านนี้นะคะ เป็นห้องของลูกชายนะคะ ที่เป็นข้างหลังที่มองเห็นเวลาป้านั่งไลฟ์สดนะคะ วันนี้เขามาตรงนี้เลยจะๆเลยนะคะ สมกับ เอฟ ซี เรียกหาเลยวันนี้ <laughs> เอฟ ซี เดวิด หางเขานะคะ ที่ว่ามันหล่นนะคะ ที่ว่ามันสลัดทิ้งนะคะ ตอนนี้ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ
มอนมอนมอน
เห็นไหมคะ เห็นไหม เอฟ ซี เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เดวิด โอเคเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เดวิดอย่าเพิ่ง <laughs> จะไปไหนอะเดวิดวันนี้มาอย่างเงี้ย หรือว่าเข้าใจ เอฟ ซี เรียกร้อง ฮะ เอฟ ซี เรียกหา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ ตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ